ถ้าถ้าพระอาจารย์ผมถามหน่อยดิตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงพ่อท่านคล้ายอ่ะ จะเหลือหลวงปู่อิ่มองค์เดียวไหม
เอ่อ นี่ผมก็ไม่กล้าฟันธงแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเพราะหลวงพ่อหลวงปู่อิ่มเนี่ยเป็นสืบทอดอย่างแน่ชัดองค์หนึ่งชัดเจน
ชัดเจน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วผมเห็นเนี่ยด้านบนน่ะ รูปพ่อท่านคล้ายมีอยู่อะนะเวลาท่านจะทำพิธีอะไร ท่านจะจะหันไปหาพ่อท่านคล้ายแล้วก็
ใช่ครับ เออถ้าใครมาขอพรท่าน ท่านบอกว่าให้ไปกราบพระท่านคล้ายก่อน
อ๋อ
แล้วพอมาขอพรท่าน ท่านจะขอพรพระท่านคล้าย แล้วก็จะให้พรกับลูกศิษย์
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าท่านบอกว่าอ่าท่านอาจจะเคารพพระท่านคล้ายมาก
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับทำทุกอย่างก่อนจะทำอะไรก็ตามไปไหนลงรถขึ้นรถลงเรือพระท่านคล้ายจะมาที่หนึ่งในใจท่านตลอด
อ๋อ โอ
เพราะท่านสัมผัสกับพ่อท่านคล้ายตั้งแต่อายุสี่ขวบ
้ อ่าฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
สัมผัสเคยนอนตักพ่อท่านคล้าย และสมัยที่พ่อท่านคล้ายมาสร้างพระอุโบสถที่วัดทุ่งนาใหม่
อ๋อ ครับ
ก็ไปพักที่บ้านท่าน เพราะบ้านท่านอยู่ตรง ตอนนี้บ้านท่านน่ะท่านมอบเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็คือรพสตวัดทุ่งนาใหม่อะครับ
อ๋อฮะฮะ
นั่นคือบ้านท่านเลยคือที่ดินท่านเลยที่ท่านมอบให้
บ้านท่านเลย อ๋อ อ่าฮะ
ครับผม
โอ้ฮะฮะฮะคุณป๊อปฮะทำไมถึงตั้งชื่อเจ้าสัว
ครับ เจ้าสัวนครศรีนะครับเจ้าเพื่อเป็นการให้เกียรติพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรี อืม
คำว่าเจ้าสัวหมายถึงความร่ำรวยนะครับเราก็อยากจะเอาความร่ำรวยนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
มาสู่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ด้วยบารมีหลวงปู่อิ่มด้วยผลงานของอาจารย์กู้ชาติลายไทย
ครับ อาจารย์กู้ชาติลายไทย
ด้วยมวลสารที่รวบรวมมามากมายนะครับแล้วว่ามวลสารชุดนี้ยังผ่านพี่อ่าของผมที่มีที่บ้านนะครับเตรียมตอนนี้ที่เอามาก็คือเตรียมไว้แล้วคือมวลสารที่หลวงปู่ ปู่ทูบนะครับ วัดลาดน้ำขาวท่านเสกไตรมาสไว้ให้ด้วยนะครับ
อืม โอ้
ก็จะเข้าสโลแกนของผมนะครับ พระ
อืม
เกจิดังมวลสารดีพิธีใหญ่ ก็ยังยึดแบบเดิมนะครับใช่ครับ
อืม แบบเดิม อ๋อฮะรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวไปวันนี้อะยังไงก็คนต้องมีคนถามว่าเปิดจองเมื่อไหร่
เอ่อผมขอทำงานให้เสร็จก่อน
อืม
คือผมจะทำงานปั๊มให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะให้ดูว่า option มีอะไร ให้ดูเนื้อหาของพระว่ามีอะไร ให้คุณตัดสินใจว่าคุณพร้อมที่จะจอง คุณพร้อมที่จะเล่น คุณพร้อมที่จะสะสม คุณพร้อมที่จะบูชากันหรือเปล่าครับ คือผมไม่เอาเปรียบ
โอ
คนจอง้ครับ
อ่าฮะแล้วแล้วอ่าการจองเนี่ยของเรามันมีกี่ช่องทางอะไรยังไงฮะถ้าเกิด
เดี๋ยวผมจะประสานทางพระอาจารย์อีกทีว่าทางทางวัดอะจริง ๆ แล้วผมอยากให้ผลงานของอาจารย์กุชาติลายไทยเนี่ยอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยคืออยากให้อยู่ที่ภาคใต้
อืม ภาคใต้
ครับ คือเพื่อให้เขาได้ คนที่เขาไม่ไม่เคยได้สัมผัสเนี่ยอยากให้เขาได้รู้เอาไปดูว่าผลงานของอาจารย์กู้ชาติน่ะมันมันทรงคุณค่านะครับ
อืม อืม
มันสวยงามมันปานีตแบบไหนเนี่ยครับคือเดี๋ยวผมจะวันเปิดจองจะถามพระอาจารย์ว่าเออทางนี้จะมียอดไหมไอ้ส่วนของผมเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผมมั่นใจว่าของผมมันเต็มมันล้นอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ฮะฮะฮะจำนวนที่ที่เราตั้งไว้มันไม่เพียงพออยู่แล้ว
มันไม่เพียงพอนะครับแต่ก็ยังยังยืนยืนหยัดยืนคำเดิมว่าสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าลังตามเดิมครับ
อืม อืม อ่า อ๋อฮะฮะ อาจารย์กู้ชาติฮะ
ครับผม
งานนะพระปิตาตอนนี้แล้วของงานของอาจารย์กู้ชาติ เยอะไหมช่วงนี้
เยอะ
เยอะ
ครับ
อ๋อฮะแล้ว
สองพันปี
แล้วรุ่นนี้เนี่ยนะทางเอ่อคุณป๊อปเขาบอกว่ามันต้องออกมาก่อนเนี่ย
เอามากๆนะครับ ก็คิวเขาจัดคิวไว้ให้แล้ว
อ๋ออ่ะ
จัดคิวไว้ให้แล้วพอกลับไปเนี่ย
นะ
พอ
อืม
อ่าหลังจากธันวาเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยนะพฤศจิกานี่ก็เริ่มแล้วเริ่มทำงานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทำงานแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้ว
อืม โอ้
ปล่อยให้แห้ง
มาตอนนี้มีคนเขาพูดกันอย่างนี้เขาบอกว่ากลายเป็น เอ่อคู่บารมีไปละป๊อปอ่างทองกับกู้ชาติลายไทย
ก็แล้วแต่
เห็นว่าทำออกมารุ่นไหนนี่คือฮาแทบทุกรุ่นเลย นะ ตั้งแต่พระปิดตาของนะหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบอง
ครับ
ครับ
นะหลวงนะหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว
หลวงปู่นิ่ม
นะหลวงปู่นิ่ม วัดพุทธมงคล
แล้วก็มีหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
แล้วก็มีวัดถ้ำสิงโตอีก
วัดบ้านไร่ วัดถ้ำสิงโตอีก
นะครับ
โอ้นะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ครั้งนี้ก็ลงแดนใต้เลย
แดนดานใต้
จะประกาศศักดา
ไม่มาประกาศ เอาเอาเอาผลงานดีๆไปพูดแบบนั้นแน่ไงผลงานดีๆมากกว่า
อ๋อ
ขยายขยาย
ก็คือมามาตามคำเรียกร้องครับมาตามคำเรียกร้อง
นึกนึก นึกว่าจะประกาศศักดาไม่ประกาศนะครับ
ไม่ประกาศ มาเอาผลงานเอาผลงานเอา
มาตามคำเรียกร้อง
อ๋อเอาผลงานนะครับ เอาผลงาน
มา มาตามคำเรียกร้องของ
มาตามคำเรียกร้อง
ใช่ครับคือเขาอยากเห็นผลงาน
อืม
อยากบูชาอยากได้สะสมนะครับก็อยากให้มีเกจิทางใต้บ้างเป็นที่เป็นผลงานของอาจารย์กุชาติลายไทย
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ ก็เลยอ่าอย่างปี 66เนี่ยก็เยอะ
เออ ครับ
จัดสร้างกันเยอะก็เลยว่าไม่มาเดี๋ยวรอ
ครับ
9 รอบดีกว่า เพราะว่า 9 รอบเนี่ยทางพระอาจารย์เขาจะคัดกรองเนี่ยจะคัดกรองจะคืองานมันจะเป็นระบบแล้วจะมีคุณภาพ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
เราอยากให้คนที่สะสมอะได้สะสมงานที่มีคุณภาพจริง ๆ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าอ่าที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีเขาก็ทำดีแต่อันนี้มันมันมากรุ่นไป
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะ
คือคือคนสะสมมันไม่รู้จะเอารุ่นไหนถูกเงี้ยครับนั่นแหละครับ
เออเออเออ
ครับ
แล้วภูมิใจหรือเปล่านะที่เรามีงานต้นปีเลยฮะ ของที่นี่
เขาดีใจมากครับ
ดีใจมาก โดยเฉพาะเป็นของพ่อพ่อท่านอิ่ม
หลวงพ่อท่านอิ่มฮะ
นะ
คือเปิดปฐมฤกษ์อะ
เคยคิดไหมว่าจะได้จะได้ทำงานพ่อท่านอิ่มเนี่ย
คือ
เป็นความฝันไหมหรือว่าไม่เคยคิดเคยฝัน
คืออยากคิดอยู่แล้วว่าสักวันจะต้องต้องได้ทำ
นะฮะ โอ้แล้วก็ได้ทำจริงๆ
ได้ทำจริงๆครับ
โอ้คุณป๊อปก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณป๊อปส่วนใหญ่เนี่ยทำงานก็จะอยู่ภาคกลาง
อยู่ภาคกลางนะครับ
เออ
เป็นส่วนใหญ่คือภาคกลางเลยครับ
เออ
สุพรรณนะคือคือแดนดินแดนเลยครับ
เออ คือแดน
ดินแดน
นะอยู่อยู่สุพรรณ
อยู่สุพรรณส่วนใหญ่จะอยู่สุพรรณนะครับ
นะ อ๋อเราพอมาภาคใต้นี่มีความมั่นใจแค่ไหน
อ่ามั่นใจแค่ไหนก็คือการทำงานเราเรามั่นใจในการทำงาน มั่นใจในผลงานของอาจารย์คุชาติลายไทย
โอ้
แล้วก็มั่นใจในบารมีของหลวงปู่อิ่มนะครับ
โอ
ก็คาดการณ์ว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องชาวใต้
้ อ๋อ
นะครับผม
นะเอานะฮะนะ ก็อาจารย์กู้ชาติฝากอะไรไว้กับนะวัตถุมงคลรุ่นนี้บ้างฮะนักสะสม
ครับผม วัตถุมงคล อ่าให้มั่นใจไว้ว่าชุดนี้ จัดได้สวยงามมาก แล้วก็พุทธคุณเนี่ยเราจะทำอย่างดีมากอ่ะพูดง่ายๆ ว่าจะจะเอามวลสารดีๆนี่ตอนนี้มวลสารของพ่อท่านคล้าย แล้วก็พระเกจิทางใต้เนี่ยเตรียมไว้แล้ว
เก็บไว้แล้ว
ครับเตรียมไว้พีมวลสารแล้วเดี๋ยวให้ให้เห็นกัน เอาเรียกว่าท่านเอาไปปุ๊บเนี่ยจะสบายใจแน่นอน
ครับ
เราไม่รักไก่ใคร
อืม ครับนะฮะนะฮะ
นะฮะ เอาสุดๆ
สุดๆนะฮะคุณแดงครับ
ครับผม
นะฮะวัตถุมงคลรุ่นนี้นะมั่นใจกับเขาขนาดไหน
ผมมั่นใจกับของอาจารย์กู้ชาติและพี่ป๊อปอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะผมเริ่มมาด้วยกันอยู่หลายรุ่นมากครับ
อืม อ๋อนะฮะได้เห็นผลงานอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ฝากให้พี่น้องชาวใต้ช่วยติดตามด้วยแล้วกันอย่างนั้น
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องชาวใต้นะครับนะฮะอ่ารุ่นเจ้าสัวนครศรีนะครับพร้อมบทเพลงของพ่อท่านอิ่มเราด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
เพลงเจ้าสัวนครศรีครับเร็วๆนี้ครับ
ครับนะฮะคุณป๊อปอ่างทองครับ
ครับผมก็ขอฝากพี่น้องชาวใต้แล้วก็
นะฮะ
FC ของผม FC อาจารย์กุชาติลายไทยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเป็นอะไรที่มันมันขยับขึ้นนะครับ มันโหดขึ้นมันจัดขึ้นนะครับอ่าจะรวบรวมเกจิแดนใต้นะครับ ที่ว่าเก่งๆขลังๆนะครับ จะมาอยู่ในพิธีนี้ทั้งหมดนะครับอ่าเล่นหาบูชาด้วยความมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับผมก็ฝากผลงานด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับนะฮะท่านเจ้าวาดฮะนะรุ่นนี้นะพระอาจารย์มองว่าไงฮะรุ่นนี้
เอ่อผมเชื่อมั่นใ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 นเจตนาดีของผู้สร้างนะครับและก็อาจารย์ผู้ผู้ผลิต
ครับ อืม
ผลงาน
ครับ
และเชื่อมั่นในในในสิ่งที่เห็นก็คือมวลสารอะไรชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะภาคใต้เราเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนที่สำคัญที่สุดคือมวลสาร
อืม
เอ่อไม่ว่าเราสร้างพระผงพระตั้งท้ายหรืออะไรก็ตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เชื่อมั่นในบารมีครูบาอาจารย์ครับ
ครับ
ว่าท่านท่านตั้งใจเราก็ร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
ความดีเจตนาดีสิ่งดีๆ ก็จะนำพารุ่นนี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ผู้ที่นำพาไปบูชา ถือว่าเอ่อเป็นที่ระลึกเป็นให้เราได้ได้ร่วมกันทำความดีและจะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอนสมกับชื่อรุ่นเจ้าสัวพันล้านนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับนะฮะนะฮะออกให้พรแฟนรายการหน่อยครับอาจารย์ฮะ
ก็ก็ขอเจริญพรอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของครูบาอาจารย์นะครับเอ่อพ่อทั้งคล้ายหลวงปู่อิ่ม บารมีครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดทุ่งนาใหม่หลวงพ่อแดง สิ่งที่ทุกคนทุกท่านนับถือ บารมีคุณความดีคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์คุ้มครองให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ หวังสิ่งใด ประกอบประกอบด้วยความดีประกอบด้วยสิ่งที่ดีงามก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกท่านทุกคนเจริญพรสาธุ
ครับนะพระอาจารย์พระครูประหลัดวิรัตนะครับท่าน.